สวัสดีค่ะนะคะ พามาชิมเงาะที่สวนนะคะตอนนี้
เอาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้คือพิธีกรของเรานะคะ
แซ่บเวอร์นะคะ
<laughs> แต่งตัวมากินเงาะโดยเฉพาะนะคะ ดูจากชุดกินเงาะนะคะ
ดู ดูชุดกินเงาะที่สวน
อืมอร่อยจริงๆค่ะ
ชนะเลิศค่ะ เงาะที่สวนของเราเองนะคะ
อือหือ
อืมเอาค่ะ
คุณคุณอยู่ทางคุณอ่ะ
ถ่ายไปอวดพอเข็ม
อืม
คุณ
โอ้ยบอลไผ่เลย
เนี่ยค่ะ สุกแล้วนะคะ
เอาแม่มามาเด็ดแต่แม่นี่นะ
มาค่ะแม่น้องเจ็ด
เด้อ เอาเด็ดเอาเด้อเด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดแบบ
เด็ดกินสดๆเลยจ้ะ
เด็ดกินเลยเด็ดกินเลย
แม่กันไก่ตัดกิ่งมีบ่
บอมือ ลิบ่ได้หรอ แบบนี้ได้อยู่
บ่มันสิเจ็บมือ
บ่หวา สันบ่ได้บ่บางปานนั้น พุ่นพุ่นพี่หญิงพุ่นบ่บาง
บางบางคนเนี่ยนะ
อืม
จ้ะ
นางงามมันเหลือแต่
โอเคค่ะ
มันจะเป็น